ต้อง
อ่ะเรามาสวัสดีกันพร้อมกัน เด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี้เลยอ่ะเพราะคุณพลอยเข้า
สวัสดีวัน อังคาร
เยอะ โอ้ย
เรามาเรียนกันต่อเลยนะอ่ะใครเข้ามาแล้วปิดไมค์ด้วยปิดไมค์ด้วยรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์ยกมือตลอดเลยมีคำถามหรือเปล่า ถ้ามีคำถามถามได้นะแต่ถ้ายังไม่มีคำถามเราไม่ต้องยกมือนะคะไม่ต้องยกมือนะ อ่ะวันนี้มาดูกันในเรื่องของทบทวนซิเมื่อวานเราเรียนเรื่องของคำประวิสรรชนีย์และก็คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ เรามาดูกันนะคะทบทวนมาพร้อมกับเพลงประวิสรรชนีย์แล้วเดี๋ยวมีเกมให้ช่วยกันเล่นด้วยนะคะ
อ่าหนูฟังแล้ว
โอเคเดี๋ยวฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามะระไปผัดกะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์
เรียบร้อยแล้วสำหรับเพลงประ และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะถ้ามองไปเจอสระอะออกเสียงอะเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ถ้ามองไปแล้วไม่เจอสระอะนั่นก็ไม่ประวิสรรชนีย์เมื่อวานเราก็ได้เล่นเกมไปแล้วด้วยนะวันนี้นะคะเราทบทวนเรื่องนี้กันแล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องแบบฝึกหัดกัน
ไหม
เดือน
นะคะว่าเด็กๆพอทำได้ไหมทำถูกต้องหรือเปล่านะคะ โอเคอ่ะเรามาดูกันในเรื่องของ ประและไม่ประเดี๋ยวช่วยครูพลอยหน่อยนะวันนี้นะคะมี
ครับ
เกมมาให้เล่นนะคะเด็กๆเพื่อที่เราจะทบทวนเรื่องคำประและไม่ประวิสรรชนีย์ อ่ะเด็กๆสามารถเปิดไมค์แล้วก็ช่วยครูพลอยตอบได้นะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะ
อ่าเรามาดูกันเด็กๆเห็นไหมเอ่ย
นะ
ขโมย
ปลาวิ
หรือไม่ประวิสัญชนี
ไม่ป่าวิสัญชนีไม่ป่า
ไม่ประเด็กๆกดไมค์ตอบไปหน่อยสนุกสนานประหรือไม่ประ
วิสัชนีค่ะ
ไม่ปลา
ค่ะ
ไม่ประนะศิลปะปะหรือไม่ปะ
ปลา ปลาครับปลาครับปลาครับ
ค่ะครับ
เดี๋ยวลองดูนะขยันขยอปะหรือไม่ประ
ปลาครับปลาครับปลา
ปะ
อวสาน
ไม่ปะ
ครับ
พนักงาน
ไม่ปะ
ไม่ประ
ไม่ปะครับ
ปลาครับ
ตุ๊กตา
ไม่ประค่ะ
ไม่ปลาครับ
อิสระ
ไม่ประ
ปลา ครับครับ
ประค่ะ
ครับ
ประ
ปลาครับ
หรือไม่ประจะมีคนตอบว่าประมากกว่ากระทะ
ค่ะ
ปลาครับปลาครับ
ประ
ปลาครับ
กะทัดรัด
ครับ
ประ
ปลาครับปลาฮะ
ขบวน
ไม่ปลาครับ
ไม่
พาหนะ
ปลาครับ
ค่ะ
บางอันก็ผสมนะอ่ะจังหวะ
ปลา ครับ
ศาสนา
ไม่ปลาครับ
ไม่ประค่ะ
ค่ะ
คมนาคม
ไม่ปลาครับ
ไม่ปะครับ
พระนี
ปลา
ปะ
ประ
ครับ
ครับ
ละเมียดละไม
ปลาครับ
ประครับ
ขนม
ไม่ปลาครับ
ไม่ปะครับ
ค่ะ
ประตู
ปะครับ
ปลาครับ
มารยาท
ไม่ปะครับ
ไม่ปลาครับ
เยี่ยมมากเลยทุกคนตอบได้ดีตอบได้อย่างขมักเขม้นมากเอาเราลองมาดูกันเฉลยนะคะ
คือ
อู้ถูกหมดเลยไหมเนี่ย ถูกหมดเลยเอาตบมือเองหน่อย
เย้
เยี่ยมมากเลยเด็กๆนะยี่สิบเต็มยี่สิบเลยเราช่วยกันให้ได้สกอร์ยี่สิบเต็มยี่สิบเลยอ่ะไม่ยากเลยเห็นไหมถ้าครูให้เอาไปออกข้อสอบเป็นไงลูกทำได้ไหม ทำได้นะน่าจะทำได้อยู่นะอ่ะเด็กๆเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของประหรือไม่ประวิสัญชนีย์นะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งเกมนะคะที่ครูไว้จะพาท่องโลกประหรือไม่ประวิสัญชนีย์ พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้ชื่อเกมว่าตีให้ได้ถ้านายแน่จริงอ่าตีให้ได้ถ้านายแน่จริงเดี๋ยวมาช่วยกันนะ
ค่ะ
อ่าต้องต่อให้เสียงดังๆนะคะครูไว้จะได้ ถูกนะทำให้ถูกนะตามที่เด็กๆบอกนะคะ
ครับผม
อันนี้เขาบอกว่า คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะเด็กๆ อันไหนไม่ประ อันไหนไม่ประ
ผักกระเฉดผักกระเฉด
อ่ามีคนบอกคุณภาพ ผักกระเฉดนี่เขาว่ากะ ประแม้เห็นสระอะแปลว่าประวิสรรชนีย์นะ
เออ
โอ้มาดูเริ่มยากขึ้นแล้วนะ หาคำที่ไม่ประก็คือไม่เห็นสระอะ วีรชนประหรือไม่ประ
ไม่ใช่ ไม่
ขบวน เรือชม
รอบหนึ่งครับโอ้โห
ไปแล้ว
คมนาคมแน่เลย
รีบตอบเร็วรีบตอบเร็ว
คุณภาพ
เอารีบตอบ
คุณภาพ ขนม
รัก ขนมขนมขนมเย่
เอรีบตอบ
game over
ได้ตอบรู้หมด เนี่ย
อืมยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ยากขึ้นเรื่อยๆนะจะยากขึ้นเรื่อยๆนะเด็กๆรีบตอบถ้าเด็กๆตอบปุ๊บไว้จะตีให้เลย
โอ้
ธนบัตร
ธนบัตร
ถนน
ถนน
เกม
ต้น เอโย
ไม่ประ ไม่ประ
สนุกสนุกสนาน
สนุกสนาน
จักรยาน
ยาน
อาคมนาคม
ตา ตา
ธนบัตร
ธนบัตรธนบัตร ธนบัตรวีรชน
เอ้ยไม่ใช่
เย้ game over จ้าเวลสองแล้ว
เอ๊ เอ๊ดูสิ
ยากขึ้นแล้วไม่นะ
เด็กๆรีบตอบนะให้เด็กตอบคุณไว้จะตีตะตุ่นให้ทันที พร้อมหรือยัง
โอ้ไม่
พูดเลย
อวสาน
อวสานครับอวสาน
สาร
ถนน
ถนน
รอพลังงานพลังงาน
ฝึกอ่านไป
งาน
คุณภาพ ศาสนา
เยี่ยมมาก
หา
เล็บ
เล็ก
ตา ตุ๊กตา
รีบตอบนะ
ธนบัตร
ธนบัตร
จักรยาน
เพราะไม่งั้นหายหมดเลย
เย่ พลังงาน
พลังงาน
เย่ เวลสิบสี่
รีบตอบนะไม่งั้น
ไอ้ไม่ใช่เวลสิบสามยากขึ้นแล้วอ่ะ
ยากขึ้น
โลหะ
เออนะ สามร้อยเก้าสิบคะแนนแล้ว
อู้สามร้อยเก้าสิบไปหรอ นายบก ฮัลโหล
ตา
อ่ะ
ผลิตภัณฑ์เมล็ดขโมย
มาเลส กระโดดใหญ่ คุณภาพ
ธนบัตร
จักรยาน
จักรยาน จักรยาน
ธรรมะเหรอ
โอ้ทำไม
จักรยานค่ะ
ไม่เป็นไร ไป
บอกค่ะ
ราชสีห์พลังงาน
พลังงานพลัง
ทำไมยากขนาด
วันอายุ
มีเปล่า
วันอายุ
โอเค
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ครับ
ผลิตภัณฑ์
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 ผลไม้ผลิตภัณฑ์อิส
เป็น อะไร
ขนมครับขนมขนม
ขนม
ขนมเย่
เย้
วินเนอร์
โอ้ยากขึ้นแล้วอ่ะใครก็ได้เปิดกล้องเขาขึ้นมาชี้เพื่อน
เกือบเกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เยี่ยมมากรอบสุดท้ายแล้วเด็กรอบสุดท้ายแล้วช่วยกัน
พนักงาน พลังงาน
พนักงาน
อธิบาย
ลา
ลา
แล้วก็
นายก
เขียนสไลด์
มารยาท
ชนะ
มารยาท
ภาชนะ
อธิบาย ไป
ตลาด
โอ้ยากมาก
เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก
อร่อย
อธิบาย
ไม่ทัน
อธิบาย
คำอื่นคำอื่น
เอาสารครับเอาสารเอา
อวสาน
ข้าวสาร
สาร
อวสาน
พลังงาน
วรรณยุกต์
ในยุคพลังงานคุณภาพขนม
ขนมขนม
คุณภาพ
โอเค
ถนน
ขนม
ถนน
พลัง
พนักงาน
งาน
วิรชน
ชุมชน
ชลา
ได้แล้ว
อร่อย
เย้
ตลาด สาร
สนุกสนานวรรณยุค
ผลิตภัณฑ์
วรรณยุค
เยี่ยมมาก้
เย game over แล้วจ้า
เราได้คะแนนทั้งหมดหกร้อยยี่สิบห้าคะแนนเอาตบมือให้ตัวเองหน่อย
อ้าว อ้าว
เด็กๆสามารถไปหาเล่นเกมได้ด้วยนะใน Google เด็กๆสามารถไปหาเล่นเกมแบบนี้ได้นะคะเป็นเกมที่ทำให้เรารู้เรื่องคำศัพท์มากขึ้นวันนี้ได้เรียนรู้กันในเรื่องของคำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีนะคะ
อะวีส
ก็ต่อกัน
นีนั่นนี่
อ่ารัฐศาสตร์การร้องเพลงคำประวิสัญชนีด้วยนะงั้นเราฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับเรื่องของเพลงประและไม่ประวิสัญชนีนะคะก่อนที่เราจะเรียนเรื่องต่อไปแต่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องต่อไปครูพลอยจะดูเรื่องแบบฝึกหัดสักเล็กน้อยนะคะอ้าวเรามาฟังเพลงสักรอบหนึ่งนะคะ
ตั้งไม่ได้
ประวิสัญชนีนั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามาราดไปผัดกับปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสัญชนีมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสัญชนีประวิสัญช นีนั่นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนี มองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนี
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคำที่ประและไม่ประวิสัญชนีนะโอ้โหมีเด็กๆโยกหัวตามด้วยอ่ะต่อไปเด็กๆมาดูมาดูในเรื่องของแบบฝึกหัดของเรากันนะคะเด็กๆเอา ใบงานแบบฝึกหัดของเราขึ้นมา อ่า <laughs> รัฐศาสตร์เป็นไงลูกอ๋ออันนั้นคำใช้ไม้ยมกและเอาประวิสัญชนีกับไม่ประวิสัญชนีขึ้นมาก่อน อ่าหน้าแรกเลยหน้าแรกหน้าแรกนะเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันว่าทำถูกหรือเปล่าเด็กๆต้องส่งด้วยนะเพราะว่าเป็นคะแนนด้วยนะคะ พร้อมหรือยังอ่ะเดี๋ยวครูจะ share screen นี่เห็นหรือยัง เห็นแล้วนะข้อแรกใครตอบถูกบ้างคำแรก คำว่าคะน้านะผักคะน้านะคะน้าต่อไปประตูอันนี้เด็กๆได้ทำได้แต่มีคำยากๆอยู่นะคะมีคำยากๆอยู่เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคำไหนบ้างที่ครูพลอยจะ ให้ให้ตรวจว่าถูกหรือเปล่านะคะอย่างเช่นคำว่าอุตสาหะนะคะอุตสาหะ อุตสาหะเด็กเขียนอย่างไรเขียนเป็นคำอ่านอย่างไรเขียนแบบนี้ถูกหรือเปล่า อุด ต้องสะกดด้วยตัวดอเด็กนะคะถ้าเป็นคำอ่านต้องสะกดด้วยตัวดอเด็กสา หะ ถูกต้องไหมเอ่ยเด็กๆลองตรวจเช็คของตัวเองดู ถูกต้องไหมเอ่ยอุด
ถูกค่ะ
เยี่ยมมากนะคะ
ถูกครับ
ถ้าเป็นตัวที่มีรอเรือนะคะมีรอเรือก็อย่าลืมนะคะแบบนี้ อย่าลืมใส่รอเรือเข้าไปด้วยนะคะเพราะว่าเราเราอ่านออกเสียงรอเรือด้วยนะคะกระ บะ นะคะ อืม ถ้าเป็นศีรษะล่ะเมื่อวานมีคนทักคุณพลอยมาถามว่าศีรษะเขียนแบบนี้ถูกไหมคะ อ่าคำอ่านเขียนแบบนี้ถูกไหมคะเดี๋ยวเรามาดูศีรษะกันนะคะศีรษะเด็กๆเขียนคำอ่านศีรษะเขียนอย่างไรเอ่ย ก็เป็นสออีสี สออะสะไปเลยนะคะ สออีสี สออะสะนะคะ ถูกต้องไหม ต่อไปสัมภาระนะคะเด็กสัมภาระ สามสออัมสามพออาภารออะระ แบบนี้นะคะ ต่อไปคุณพลอยดูตรงนี้คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะมักจะต้องเติม อะไรบางอย่างลงไปนะคะอย่างเช่นคำว่าตะหลับเด็กๆตะหลับนะคะ ตออะตะ แล้วก็ อย่าลืมใส่ตัวอะไรลูกสะกดยังไงคำว่า
หอหีบ
หอหีบถูกต้องเดี๋ยวเราได้เรียนคำหอนำกันด้วยเราได้เรียนเรื่องหอนำกันด้วยอย่าลืมใส่หอหีบเข้าไปนะคะ เก่งมากนะคะเด็กๆก็ไปดูนะคะไปดูแล้วก็ไปทำนะคะอ่ะเรามาช่วยกันทำอันนี้กันดีกว่านะคะ เขาให้แยกคำประและไม่ประวิสรรชนีย์คำแรกศิลปะ ปะหรือไม่ปะลูกศิลปะ
ปะค่ะ
ถูก
ถูก
อ่าช่วยกัน ถนน
ไม่
ไม่ปรับ
ไม่ปะ
พลังงาน
ประค่ะ ไม่
พลังงานไม่ปะลูกพลังงานไม่เห็นสระอะปะหรือไม่ปะ
ไม่ปรับ
ประประ
ปะ
ค่ะ ประค่ะ
ประโยค
ประ ค่ะ
ประเศษ
ไม่ประค่ะ ประค่ะ
โอ้ กะ สระไหม
ไม่ประค่ะ
ไม่เห็นแปลว่าไม่ประนะคะอร่อย
ไม่ประค่ะ
สองค่ะ
อิสระ
ประค่ะ
วัน
ค่ะ ไม่ประค่ะค่ะ
โอเคประมาณนี้นะคะเก่งมากเด็กๆอ่ะอย่าลืมไปทำการบ้านนะสำหรับวันนี้นะคะเรามีเรียนต่อนะคะกันในเรื่องของ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนนะเดี๋ยวคุณเขาจะเปิด แต่วันนี้เรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนมีหลากหลายหลายอย่างมากเลยนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยเป็นเครื่องหมายที่ใช้เขียนกำกับตัวอักษรตัวเลขคำวลีเขียนไว้ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง ด้านล่างด้านบนต่างๆนะคะ ก็เพื่อสื่อความหมายกับผู้อ่านนะคะว่าต้องอ่านแบบไหนนะคะว่าเป็นคำแบบไหนนะคะอย่างแรกเด็กๆอย่างแรกคือเครื่องหมายจุดนะคะคือเครื่องหมายจุดนะคะเห็นไหมเห็นเครื่องหมายจุดไหม เครื่องหมายจุดเนี่ยเขาก็มีคำอ่านของเขานะคะมหันภาคนะคะเครื่องหมายจุดนะคะ ต่อไปเครื่องหมายจุดเนี่ยใช้ทำอะไรเครื่องหมายจุด นี่ก็ใช้เพื่อเขียนหลังอักษรย่อหรือคำย่อเห็นไหมเขียนไว้อย่างเช่น เขียนไว้ท้ายหนังสือตัวหนังสือหรือตัวเลขเช่นกอไก่จุดก็เป็นข้อใช่ไหมเคยเห็นในข้อสอบไหมกอจุดขอจุดคอจุดใช่ไหมหนึ่งสองสามอะไรต่างๆเป็นตัวเลขนะคะหรือไว้เขียนกำกับอักษรย่ออย่างเช่นอบต ไงลูกอบตแปลว่าองค์การบริหารส่วนตำบลถ้าเป็นสธก็เป็นกระทรวงศึกษาธิการถ้าโรงเรียนล่ะโรงเรียนเราจะเขียนว่าอะไรลูกแบบมีจุดแบบเป็นคำย่อโรงเรียนเราเขียนว่า
รอรอ
ถูกต้อง
รอรอ
รอ
รอเรือรอเรือจุดถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นรอจุดรอจุดก็คือรอเรือจุดแล้วรอเรือจุดแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือจะเป็นโรงแรมให้ใช้รอเรือสองตัวแล้วก็จุดแต่ให้ดูบริบทรอบข้างเช่น
จุด
เด็กหญิงปิ่นโตป สี่ทับหนึ่ง เดินทางมาที่รอรอ อ่าก็เป็นเดินทางมาที่โรงเรียนหรือถ้าเป็นคุณครูพ้อยไปสัมมนานอกสถานที่ที่รอรอก็จะกลายเป็นรอจุดด้วยนะก็จะกลายเป็นครูพ้อยไปสัมมนาที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ ต่อไป หลักการใช้เครื่องหมายมีอีกใช้แสดงจำนวนเงินก็ได้อย่างเช่น หนึ่งห้าจุดห้าศูนย์ หนึ่งห้าจุดห้าศูนย์ อ่านว่า สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ใช่ไหมหรือ จะเป็นเขียนบอกเวลาก็ได้สมมุติครูให้เขียน หนึ่งสอง หนึ่งสิบสองจุดศูนย์ศูนย์นแปลว่ากี่โมงลูก แปลว่ากี่โมง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์น
สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยง
สิบสองนาฬิกาหรือตอนตอนไหนตอนเที่ยงนั่นเองถูกไหมโอเคนะคะว่าเด็กเข้าใจนะ ต่อไปเด็กจุลภาคค่ะ จุลภาคนะคะ จุลภาคก็เป็นการใช้ขั้นข้อความที่ไม่ยาวมากนักอาจจะเป็นคำเดียวหรือเป็นกลุ่มคำก็ได้นะคะ ก็เอาไว้ขั้นตัวเลขนะคะเป็นหลักนะคะเวลาเราเขียนขั้นตัวเลขเนี่ยถ้ามีหลักเยอะๆเราจะนับข้างหลังมาหนึ่ง สอง สามแล้วก็จุลภาคหนึ่ง สอง สามแล้วก็จุลภาคนับสามหลักแล้วก็จุลภาคนะคะ หรือใช้เขียนบรรณานุกรมบรรณานุกรมเนี่ยเอาไว้อ้างอิงหนังสือที่เราไปค้นมาหามานะคะบรรณานุกรม มีอีกใช้ในเพื่อขั้นความหมาย ใช้เพื่อขั้นความหมายอย่างเช่น วันนี้ครูพอย ทานผลไม้มากมาย มากมายคือมีอะไรบ้าง องุ่นแล้วก็เขียนจุลภาค แตงโมจุลภาคแบบนี้นะจุลภาคเอาไว้ขั้นนะคะขั้น ต่อไปเด็กๆยะ ยัตติพังนะคะยัตติพัง นะ ก็เอาไว้เขียนระหว่างคำที่แยกพยางค์กันอย่างเช่นคำอ่านที่เรา เรียนที่เราทำกันบ้านอย่างคำอ่านนะคะบรรพบุรุษอย่างเงี้ยเห็นไหมเขียนเป็นคำอ่านก็ใช้ยัตติพังในการขั้นเพื่อบอกว่าเสียงแยกกัน นะเพื่อบอกว่าเสียงแยกกัน หรือใช้เมื่อไม่สามารถเขียนข้อความให้จบคือเวลาเราเขียนข้อความเนี่ยถ้าสมมุติว่าหมดหน้าบรรทัดแล้วเราก็ขึ้นบรรทัดใหม่แต่ข้อความนั้นมันขาดไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เครื่องหมายนี้ไว้ยัตติพังไว้นะคะถูกต้องนะคะ
ยัด
อืมหรือใช้แทนคำว่าถึงก็ได้เด็กๆอย่างเช่นเก้านาฬิกา เก้านาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกาแบบนี้นะคะหรือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาถึงสองมกรานะใช้แทนคำว่าถึงก็ได้ ค่ะ อ่าต่อไป มีอีกหลายเครื่องหมายเลยนะวันนี้จะเรียนถึงเครื่องหมายนี้ณขลิขิตนะณขลิขิตก็คือวงเล็บนั่นเองนะคะวงเล็บนั่นเองวงเล็บเอาไว้ทำอะไรบ้าง วงเล็บเอาไว้เขียนเพื่อที่จะ เป็นข้อความที่พิเศษขยายความก็ได้เป็นข้อความที่พิเศษนะคะ ในการสื่อสารความหมายวงเล็บสื่อสาร อย่างหรืออย่างเช่นนะคะไว้ใช้เขียนชื่อเล่นของเราก็ได้อย่างเช่นพระอภัยมณีแต่งโดยพระศรีสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่ในวงเล็บนี่ก็จะเป็นชื่อที่คนรู้จักอย่างเช่นเด็กหญิง Chanachaya Nakphan เนี่ยครูพลอยเนี่ยก็วงเล็บว่าพลอยเป็นชื่อเล่นนะคะหรือเขียนกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็ขยายความหน่อยว่าตั้งแต่พศอะไรกรุงรัตนโกสินทร์นี่ก็ในสมัยก่อนนะ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็คือสมัยนี้แหละแต่ว่าเขาบอกว่าตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนนะแต่ปีไหนถึงปีไหนนะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบก็วงเล็บไว้ปีไหนถึงปีไหน รัตนโกสินทร์ก็คือสมัยนี้นะคะแต่ในวงเล็บเนี่ยเขาก็จะบอกว่าปีไหนถึงปีไหนนะคะต่อไป เดี๋ยวเราจะเรียนในครั้งหน้านะคะเครื่องหมายนี้เครื่องหมายปรัชนีนะคะเครื่องหมายปรัชนีนะคะอ้าววันนี้ก็ได้เรียนหลากหลายเครื่องหมายแล้วเดี๋ยวครูพลอยเนี่ยจะเอาสื่อไปแปะไว้ด้วยนะคะ วันนี้ให้เด็กๆไปเคลียร์ในเรื่องของการบ้านที่ครูพลอยให้ไปเมื่อวานแล้วก็ไปทำนะคะไปทำเรื่องคำประวิสรรชนีและไม่ประวิสรรชนี หน้าที่สามเด็กๆไหนลองเปิดรายงานหน้าที่สามให้ครูพลอยดูซิ ตรงไหนเอ่ยที่เรายังไม่ ได้สั่งเป็นการบ้านหน้าที่สามจะให้ขีดถูก หรือเปล่าไม่ใช่ให้เติมให้เติมคำไม่ใช่ขีดถูกให้เติมคำลงไปนะคะอย่างเช่นข้อแรกไหนปิ่นโตอ่านข้อแรกให้ครูพลอยฟังหน่อยเดี๋ยวให้ปิ่นโตอ่านข้อแรกนะคะ ข้อแรกเขาถามว่าอะไรครับปิ่นโต
สีน้ำเงินแก่
สีน้ำเงินแก่ มันคืออะไรเราก็ไปดูจากคำด้านบนไหนลองทายซิว่าสีน้ำเงินแก่ตรงกับคำว่าอะไร
กรมท่าค่ะ กรมท่าค่ะ
ถูกแล้วนะมีคนยกมือหลายคนด้วย เรียกว่ากรมท่าเด็กๆก็ตอบไปเลยกรมท่านี่ประหรือไม่ประวิสรรชนีคะ
ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ
ถูกต้อง วิสัญชนีนะคะแบบนั้นนะคะโอเควันนี้ก็เท่านี้นะคะเด็กเหลือเวลาอีก สักเล็กน้อยเดี๋ยวให้เด็กไปเตรียมตัวเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เนาะถัดไปนะคะไอ้คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะอ่ะเดี๋ยวครูพลอยจะถ่ายรูปหน่อยอ่ะเด็กเปิดกล้องหน่อยถ่ายรูปกัน
เย้ครับครู ตรงนี้ก็ได้นะ
พร้อมหรือยัง
ไปไหนไปไหน
นับ สองสามยิ้ม โอเค สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมเก้าโมงครึ่งนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน
บายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอเวนเจตกไป
สวัสดีครับ
ไงเอเวนเจทีวี
บ๊ายบาย